เอางี้เอาเตะเสาหน้าเลยเตะห้าโมง ไม่ได้ซ้อมเอาจริงเตะไม่ได้ซ้อมอะไร
ถามทั้งหมดนะ
อย่างมากได้เห็นมาเฮานี่
ใช่พี่บอก ให้มึงไปลงบัญชี
เอาละครับมาแล้วครับคู่เอกในรายการของค่ำคืนนี้วันเสาร์ที่ 11 ณ สนามรามอินทรา 40 นะครับ ฝั่งหันหลังมาอยู่หน้าเฟรมไหนสดนะครับคู่สร้างอลูมิเนียมนะครับนำทีมโดยเต้จุลาเจ้าขนุนแล้วก็ป๋าพงเดชนาคู่สร้างนะครับ ฝั่งนู้นจะเป็นเจ้าบ้านนะครับเจ้าเตยซัมติงพี่เสือแว่นซีโอพร้อมกับ เจ้าโน้ตนะครับในเหลี่ยม 3-3 ป๋าพงแลกข้ามฟรีกับพี่เสือแว่นนะครับ คู่ที่ การแข่งขันกำลังจะเริ่มขึ้นนะครับคู่นี้เตะเกม 13 นะครับ 0-0 นะครับ เจ้าเตยซัมติงเสิร์ฟมาเจ้าขนุนเปิด ยกเข้าไป ปักเขาให้ใส่ตัวเองโอ้โหป๋าพงสันแบกเข้าตัวตัวเองนะครับ
ดึงไปก่อนป้า
1-0 นะครับเจ้าเตยเสิร์ฟมาเอาเจ้า โอ้โหลูกลงนะครับไปแล้วครับ 2-0 แล้วครับ แอดมินกินข้าวยังดูแลสุขภาพดีนะครับกินไปแล้วครับกินข้าวไป4ก้อนแล้วข้าวเหนียวอีก1ห่อนะครับ 2-0 นะครับเอาเสิร์ฟมาเอาขนุนเปิดเจ้าเต้ยกขึ้นมาอยู่ที่ป๋าพงเอามงเข้าไปเรียบร้อย 0-2 นะครับเอาเสือไปเอาเจ้าโน้ตเข้ามา ป๋าแว่นมงมาเอาหัวเจ้าเต้โอ้โห เป็นแรกข้ามผู้อาวุโสนะครับป๋าพงกับป๋าแว่นนะครับกับพี่แว่นนะครับพี่เสือแว่น เอาเสือมาเอาเจ้าเต้เปิดหนึ่งเอายกเข้าไปอยู่ที่ป๋าพงปักเข้าให้เจ้าโน้ตเปิดไม่ขึ้น เอาละครับใครอยู่ทางบ้านฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับตอนนี้ก็ เดี๋ยวดูนาฬิกาก่อนนะครับ อีก15 นาทีอีก20 นาทีตีหนึ่งนะครับเอาเจ้าเตยเปิดหนึ่งยกสองพี่แว่นมงหยอดไม่ข้ามหยอดฝั่งตัวเองเอาแล้วครับตอนนี้พี่แว่นเป็นพ่อค้าขนมครกแล้วครับ หยอดฝั่งตัวเองแล้วครับพี่แว่น1-2เอาเจ้าเต้เสือไปเอาเจ้าโน้ตเปิดหนึ่งเจ้าเตยยกเข้ามาเอาพี่แว่นมงหยอดเจ้าเต้เปิดหลังเท้ายกป๋าพงปักเข้าให้ออกโอ้ย2-1นะครับเอาเสือมาเอาเจ้าเต้เปิดแตกโอ้โหไล่มาแล้วครับหนีไปแล้วครับ 3-1แล้วครับ ลูกเสิร์ฟเจ้าเตยซัมติงนะครับยังมีดีที่ลูกเสิร์ฟด้วยนะครับ ทักทายทั้ง20ท่านนะครับ3-1นะครับ เอาขนุนเปิดเจ้าเต้ยกเข้าไปอยู่ที่ป๋าพงปักเข้าให้เอาเจ้าเตยเกี่ยวหลังเท้าเอายกเข้ามาอยู่ที่พี่แว่นปักเข้าให้ไม่ข้าม โอ้โห พี่แว่นขาอ่อนแล้วครับกองเชียร์บอกพี่แว่นขาอ่อนแล้วครับ <laughs> เอาแล้วครับ ให้ป๋าพงมินต่อ 2-1นะครับกองเชียร์ไปแบ่งกันแล้วครับโอ้โหสนุกกันใหญ่แล้วครับ 1-3นะครับ เอาเจ้าโน้ตเปิดเจ้าเตยยกเข้ามาอยู่พี่แว่นปักเขาให้โอ้ไม่ข้าม2-3นะครับ นี่ป่ะ เขาไปแบ่งกัน2 ดึงกัน3-2นะครับ เอาเปิด เอายก ปักเข้าให้ บัวขาวบัวขาว บัวขาว เขาไปลองราคาเท่าไรมาแบ่งกันเอาร่วมตัว20,000เขาลองเท่าไรมา
ไปขอก็ไม่ได้เต็ม
ยกเข้าไป ปักเข้าให้เอาเจ้าเตยเขียวได้เอายกขึ้นมาอยู่ที่ป๋าแว่น โอ้ยไม่ข้ามอีกแล้วโอ้โห เนี่ยป่ะ บ่สนใจแต้มเลย ไปแว่งแห่งไหนก่อนนะบ่สนใจแต้มเลย เอาเปิดหนึ่งเอายก ปักเข้าให้ เอาแล้ว ทักทายเจ้าแต้มด้วยนะครับฝั่งซีโอขึ้นนำไป 4-2 แล้วครับ ทักทายกับจิตสมศรีนะครับพ่อน้องเวียนะครับ ฝั่งคู่สร้างอลูมิเนียมแต้มตาม 2-4 นะครับ
จะดูนะป้า เขาลองเท่าไหร่ลอง50
เอาเปิดหนึ่งยกสองเอายกห่างป๋าพงเตะไปก่อนโอ้โหเตะออกแล้วครับ ชอบฝั่งนู้นนะครับ 5-2นะครับ เอาเปิดหนึ่งยกสอง เอาหมวงเข้าไปเอาเรียบร้อย2-5นะครับ เอาเปิดหนึ่งเจ้าเตยยกเข้ามาอยู่ที่ฝาแว่นเอา อีกเครื่องหนึ่งแบตพ่อหมดนะครับพ่อตอบไม่ได้นะ เอาเปิดหนึ่งเอายกเข้าไปอยู่ที่ป๋าพงปักเข้าให้เอาเจ้าเตยเกี่ยวหลังเท้ายกขึ้นมาอยู่ที่พี่แว่น2-5นะครับเอาเจ้าเตยเปิดเอายกอยู่ที่พี่แว่นเตะโอ้ยเตะออกแล้วครับ3-5นะครับ เอาเจ้าเตยเปิดเอายกขึ้นมาอยู่ที่พี่แว่นปักเข้าให้เรียบร้อย5-3นะครับเอาเปิดเอายกขึ้นไปอยู่ที่ป๋าพง เอาแล้วครับหนีไปเป็น6-3แล้วครับ 6-3นะครับ เอาเปิดหนึ่งเอาโยกเข้าไป ปักเขาให้เอาโดนเกี่ยวหลังเท้า โอ้โหหนีไปเป็น 7-3 แล้วครับ ไม่อยู่นะครับไม่อยู่ ปักเข้าให้ โอ้โหป๋าพงฟาวแล้วครับเอาครับหนีไปเป็น 8-3 แล้วครับ8-3นะครับห่างกัน5แต้มนะครับเปิดหนึ่งเอายก ปักเข้าให้เรียบร้อย
กลับมาเห็นเขาเอกกัน50ไม่งั้นผมไล่ต่อที่หายหมด เสีย500บอก จ้องไว้นะโน้ตได้5,000
3-8นะครับ8-3นะครับ เอาเปิดหนึ่ง เอายกอยู่ที่ป๋าพงปักเข้าให้เรียบร้อย
ไม่ต้องเหนื่อยพี่ไม่ต้องเหนื่อย รอเตะเดียวลูกพี่
3-8นะครับ เอาเปิดหนึ่ง ยกสองอยู่ที่พี่แว่นปักเขาให้เรียบร้อย
โอ้ยเหี้ยเลย เคยเจอ
8-3นะครับ เอาเปิดหนึ่งเอายกสองปักเข้าให้เรียบร้อย3-8นะครับ เอาละครับเจ้าเต้ยกขึ้นมาอยู่ที่ผาพงปักเข้าให้เอาโดนเกี่ยว
สี่รอง
4-8นะครับ เอาเปิดหนึ่งเอายกเข้าไปอยู่ที่พี่แว่นปักเข้าให้เอาโดนโอ้โห
รถจอดสองลูก
เฮ้ย รถเกี่ยว3 เม็ดเลยโชว์เลย
8-4นะครับ4-8นะครับเอาจะโน้ตเปิดหนึ่งเจ้าเตยยกเข้าไปอีแว่นปักเข้าให้โดนเจ้าขนุนเกี่ยวเจ้าเต้ยกขึ้นมาป๋าพงปักเข้าให้ ปักเข้าให้เรียบร้อย
พูดเลย
มึงไม่รู้ว่าพี่แว่นแกเตะเต็มคุ้ม กูรู้ว่าแกต้องเตะเต็มรอบแน่เพราะแกเล่นเยอะ แกหัวแกตายอยู่แล้ว เตะเต็มรอบเลย
8-4นะครับเอาเปิดหัว เจ้าเต้ยกขึ้นมาอยู่ที่ป๋าพงปักเข้าให้เรียบร้อย 4-8นะครับ เอาเจ้าเตยเปิดเอายก ปักเข้าให้เรียบร้อย
เงินล้านเงินล้านเงินล้านแล้วเตะเนาะ ใจไม่ดีด้วย
8-4นะครับ เอาเปิด เอายก เอาเกี่ยวได้ โอ้โหนะครับอายุเป็นเพียงตัวเลขนะครับสำหรับป๋าแว่นซีโอนะครับ
เตะไปกินไป เมื่อหลังกินก็อีก เมื่อนั้นเตะหลังข้าวเตะ3,000เมื่อหลังเตะ2 เตะไม่ได้ว่าหาแต้ม
9-4นะครับ เอาเปิดหนึ่ง ยกสอง ปักเข้าให้เรียบร้อย
กูแล้วกูก็ไปแบ่งที่แว่นเลยแล้ว
4-9นะครับ
กูก็ลอง อยู่ฟังคุณแอดมินกับไปแบ่งไม่กัน เบิ้งตะกร้อทุกมือเสียเงินไปตะขาดอยู่ เออเนี่ย
9-4
ว่าบาป
เอาเปิดหนึ่ง
บ่ปักเลย
ยกสอง เป้าเรียบร้อยไหม
เออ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 มื่อนี้บ่ปักเลยสิ
เขาก็ปักสู้กันล่ะฟังแน่โอ้ย
เออสังเกตแอด
4-9
ที่เจ้าเขาเลยสังเกต
เอาเสือมาเอาปล่อยให้ลูกออกนะครับ
ออกว่าออกไม่แอดมินว่าออกไม่
เอามันก็ออกตัว โอ้ยอย่ามาหาส่วนคุยเถอะ
อยู่สูง
9-4เอาเจ้าเตยเซอร์ไปเอาขนุนเปิดหนึ่งเจ้าเตยกขึ้นมาอยู่ที่ผาพงปักเข้าให้เรียบร้อย
เจอกันครับภูเก็ต
เตะมาก
ทีมงานพันเพชรไทยครับ
ไปไหนล่ะ
ถ้าผมเตะมากอะเจ๊พอดีเลยอยาก
ไปไหน
ภูเก็ตเนี่ย100,000ไม่รู้เหรอ
เตะมาวัดพะวง
เดี๋ยว
อะไรเขาตีพรุ่งนี้เหรอ โอ้ยยังไม่ถึงวันเลย เอาเปิดหนึ่ง ยกสอง ปักเข้าให้เรียบร้อย โอ้ยปักบ้างแต่หัวคำลงจนเสียงแหบเสียงแหงไว้เรา
ว่าวันนี้แอดมินไม่น่าจะได้ค่าน้ำมันกลับบ้านผมบอกให้ แอดมินน่าจะโดนอ่ะ
น้ำส้มก็ไม่ได้ขายอยู่หนังนี่กระติก เอาเสิร์ฟไปเอาเปิดหนึ่ง ยกสองปักเข้าให้เอาโดนเกี่ยวเอาแย่งกันเปิดแย่งกันยกป๋าแว่นเอาโดน โอ้โหเรียบร้อย
อันนั้นมันเด็กเนอะ
ไปแล้วครับ14
เข้าเลยเข้าไปหาตัวไม่
เหลือไปจักขวดดอก เอาละครับ14แล้วครับ
กูจะได้1,000กูไปขอแบ่งพี่แว่นมาเมื่อกี้เนี่ยไอ้ผมแบ่งนะ800พี่ไอ้
เอาเปิดหนึ่ง
แต่เขาเห็นกัน
เอายกสอง ปักเข้าให้โดนเกี่ยวโยกเข้าไปพี่แว่นปักเข้าให้เจ้าเต้เปิดเข่าเอาโยกอยู่ที่ผาพงปักเข้าให้เกี่ยวได้เอาโยกป๋าแว่นปักเข้าให้เรียบร้อย
กูได้มีกำลังใจเจ๋เนาะ เนี่ยเพชร3-2ยังกี่รอดวะ พี่แว่น2ครับ
11-4นะครับ เอาเปิดหนึ่ง
เตะรับเสด็จ
ยกสอง
รับเสด็จคนเกิดจะต้องเสด็จ
ปักเข้าให้เรียบร้อยโอ้โห
ช้าครับตี เฮ้ยเพื่อนทุยอยู่ไปไหนวะเพื่อนทุยอ่ะ
41นะครับเอาเปิดหนึ่ง เอายกสองปักเข้าให้เรียบร้อย
ก็บอกแล้วว่าเด็ก
11-4 นะครับ เอาเปิดหนึ่งเอายก ปักเข้าให้ โอ้โหนะครับ โดนพี่แว่นเตะปักเข้าให้เรียบร้อยเอาแล้วครับขึ้นแท่นไปแล้วนะครับ เอาเปิดหนึ่งอ้าวเรียบร้อยจบเกม พี่เสือแว่นซีโอเอาชนะไปด้วยสกอร์13-4นะครับ โอ้โหถือว่าแต้มขาดเลยนะครับ โอ้จบเกมไปแล้วนะครับซีโอเอาชนะไปนะครับเดี๋ยวแอดมินขออนุญาตตัดคลิปเลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูคู่ต่อไปนะครับสวัสดีครับ